สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนอีกแล้วนะคะ สอนเพิ่มผู้ใช้นะเพิ่มอะไรอะรายชื่อเพิ่มบัญชีผู้ใช้ให้ได้ หลายๆชื่อหลายๆ อะไรอะ อ้อยหลายๆช่องปะเรียกช่องแล้วกันหลายๆช่องนะคะในแอปนี้ตัวเดียว คือ Instagram ตัวนี้ มันไม่เหมือน Facebook เนาะ Facebook ต้องออกจากระบบเข้าใหม่อย่างเงี้ยถึงเราจะมีเยอะก็ตามแต่นี่โห มีแค่ตัวเดียวนี้ได้เยอะเลย ลองไปดูกันนะคะ อันดับแรกกดตรงรูปนี้อันนี้นะคะเป็น IG สำหรับ YouTube นะคะช่อง YouTube เราเนาะคือช่องนี้นี่เองฝากไปกด follow ด้วยนะคะตัวนี้เพิ่งทำขึ้นเมื่อวานนี้เอง ฝากด้วยนะ หรือเปล่าเมื่อวานหรือเปล่าลืมช่างออก อย่าไปสนใจมันตัวนี้เราก็มี2บัญชีแล้วนะให้ดูเลยตัวนี้เป็นบัญชีเป็นIG ส่วนตัว นานแล้ว ค่ะเรามาทำกันเลยอะไรกดไปที่จุด3จุด เลื่อนลงมาสุดท้ายนับจากล่างขึ้นมาอันที่3สำหรับคนใช้ภาษาอังกฤษนะคะคนใช้ภาษาไทยก็อ่านออกได้หรือใครอ่านภาษาอังกฤษออกก็โอเค เพิ่มบัญชีผู้ใช้ นี่ถ้าเกิดว่าใครมี IG อยู่แล้วนะคะก็กดเพิ่มตรงนี้เลยผู้ใช้รหัสผ่านแล้วก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยหรือว่าใครจะเข้าด้วย Facebook ก็ได้แต่เราได้ล็อกอิน บัญชีเราได้ล็อกอินตรง Facebook กับ IG ส่วนตัวของเราแล้วเนาะต่อไปเราก็จะเอาตรงนี้ยังไม่มีบัญชีผู้ใช้หรือสมัครFacebook เราไม่เอาแล้วแล้วก็สมัครใช้งานด้วยอีเมลหรือหมายเลขโทรศัพท์ กด เราไม่เอาหมายเลขเราอีเมลอันนี้โทรศัพท์นะคะใครจะเอาเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ไม่เอาเอาอีเมล นี่อีเมลของเราถัดไป ใส่ชื่อนามสกุลเลยนะคะ ชื่อนี้ดีกว่า ตัวนี้เราไม่ใช้นะคะ รหัสผ่าน1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ไว้ยาวเกินไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่1 2 3 4 5 6ไม่เอาดีกว่า1 9 6 9ถัดไป เอาไม่ได้อะค่ะ1 4 2 0 0 1ถัดไปโอ้ได้แล้วได้แล้วลงทะเบียนนะคะ โอเคเราไม่เชื่อมต่อกับ Facebook ข้ามเลย ข้ามใครจะไปค้นหาเพื่อนก็ได้นะ เออ ช่างอะไม่ติดตามเว้ย นี่เราได้แล้วนะจ๊ะ นี่ถ้ากดตรงนี้ ถ้าใครมีตั้งแต่ 2 ขึ้นไป ตั้งแต่ เออ นั่นแหละ ตั้งแต่ 2 ขึ้นไปกดตรงนี้ได้ เห็นไหม ตอนนี้มี 3 บัญชีแล้วจ้า สำหรับใครที่เกิดว่ามี 2 IG ขึ้นไปแล้ว มันก็สามารถกดเพิ่มตรงนี้ได้ เห็นไหม แล้วก็ทำไปเลย ถ้าใครยังไม่มีก็กดที่ 3 จุดนี้ เลื่อนลงไปอันที่ 3 รับจากล่างขึ้นมา โอเค แค่นี้ ไม่มีอะไรมากนะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วเห็นไหม ทีนี้เราไม่เล่นนะคะ เรามาอัดคลิปให้ทุกๆคนได้ดูแค่นั้นเอง ทีนี้เราจะมาลบสำหรับคนที่อยากลบบัญชีนะจ๊ะ ก็กดตรงนี้เลย ก็ออกจากระบบเลยนะคะ ออกจากระบบ ออกจากระบบของบัญชี ตึ๊ด ออกจากระบบ แค่นี้เราก็ไม่มีบัญชีนี้แล้ว เห็นไหมเอ่ย หายไปแล้ว แค่นี้นะคะ ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ไปกดติดตามให้ด้วยนะ เข้าไปว่า DYCHAYANIT ตรงนี้เลยนะ นี่ นี่ วิธีค้นหาก็กดตรงนี้ สำหรับคนที่เพิ่งเล่นค้นหา DYCHAYANIT นี่นะคะ โอ๊ย อันนี้อย่าไปสนใจมันนะ อันนี้ IG เก่าแก่มาก ไม่อยากให้ดูเลย ตรงนี้นะคะ อันนี้นะ ฮัลโหล follow ยัง กดเร็วๆ บ๊ายบาย ชอบไม่ชอบยังไงติตรึงกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ มีคลิปหน้า ครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรมาลงก็ไว้ติดตามกันด้วยนะ ไปแหละ